นี่ก็จะเป็นธนาคารที่หน้าอมตะนครนะครับ หรือว่าหน้าโลตัสพลัสมอลล์นะครับ ก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ จะมีธนาคาร UOB นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นธนาคารธอสนะครับ ถัดจากธอสมานะครับ ก็จะเป็นGHB Smart Service นะครับ ถัดจาก GHB มาก็จะเป็น ไทโอลิกนะครับไทโอลิกเลสซิ่งนะครับ ถัดจากไทโอลิกเลสซิ่งมาก็จะเป็นธนาคาร กรุงศรีนะครับ ถัดจากกรุงศรีไปนะครับก็จะเป็นยูเมพัทนะครับ ส่วนถัดจากยูเมพัทไปอีกก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถัดจากธนาคารกรุงเทพไปฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นธนาคารออมสินนะครับ สำหรับใครที่จะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ หรือว่าทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อหรือว่า ธุรกรรมที่ต้องใช้เอกสารมากๆนะครับ แนะนำให้มาทำที่ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าอมตะนะครับ อย่าเข้าไปทำในโลตัสพลัสมอลล์นะครับ เพราะว่าตรงนั้นถ้าเกิดเราเข้าไปพนักงานก็จะแนะนำให้เราออกมาตรงนี้นะครับ เหมือนตรงนั้นเขาจะเน้นแบบว่า ทำธุรกรรมที่ไม่ค่อยใช้เวลาเยอะนะครับ หากใครชอบคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์กับท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ